กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC ทุกท่านภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับช่องชะนีป่าเด้อ มื้อนี้เฮามาวัดบ้านโพนพี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็สิแดดๆหน่อยจักหน่อยเนาะ มาไหว้ธาตุโพนนำกันเด้อมาทำบุญนำกันบรรยากาศมื้อนี้ป้าคนหลายหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มันเป็นวันอาทิตย์พี่น้องเฮาก็เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ มาไหว้พระธาตุโพนนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย คนหลายคนซุงซิงซุงซิงอยู่พี่น้อง ธูปเทียนที่ว่า ธูปเทียนที่ว่าพระอาจารย์แปลว่าธูปเทียนที่ว่าผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพิ่นส่งมาให้เฮาก็ได้มาถวายแล้ว ถวายพระองค์นี่แหละ นี่ ถวายพระองค์นี่แหละเพิ่นก็เป็น FC เพิ่นก็เฮ็ดเป็น FC ของชะนีป่าพี่น้องเอ้ย นี่ เจ้าของเพิ่น เป็นนั่น FC ชะนีป่ากับน้องนัดได้นี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งตลอดเพิ่นว่า ตอนนี้เพิ่นก็สิเสี่ยงซี่พี่น้องนี่เพิ่นเสี่ยงซี่เพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้ หลังจากเฮาไปไหว้ลงมาแล้ว อันนี้สิเป็นเวียนเทียนเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นจูดธูปจูดหยังแล้วก็เพิ่นขึ้นไปเวียนเทียนเนาะโอ้พี่น้อง เวียนเทียนสิย่างอ้อมพระธาตุโพนเนาะ นี่ขอพรพี่น้องก็จะเป็นแบบนี้แหละ ขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะพี่น้อง พระธาตุโพน นี่อันนี้สิเป็นแบบว่า เป็นแบบ ขันหมากบอกหมากเบงแล้วก็ ดอกไม้เนาะขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็สิมาขอวางนี่แหละพี่น้องเอ้ย วางนี่เป็นหนาเปิด บ่อนคอเนาะ คนมื้อนี้หลายหลายพี่น้องเอ้ย มีแต่แบบมาขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระธาตุโพนเมืองไชพูทองแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย นี่อันนี้เพิ่นสิย่างเวียนเทียนพี่น้อง จับธูปเทียนหรือว่าสิ่งของเฮาสิถวายน่ะเพิ่นจับย่างคอซะก่อนเพิ่นจะเอามาวางไว้ นั่นแหละพี่น้อง
ไปไปทายคน
อันนี้สิเป็นเต็นท์ขายผ้าพี่น้อง บรรยากาศในวัด คนหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้โอ้ อันนี้จะเป็นบ่อนปล่อยปลาพี่น้องเอ้ยนี่เขาเจ้าก็ซื้อปลา ไปปล่อยอยู่หนองน้ำเฮาสิพาไปเบิ่งหนองน้ำเด้อท่านผู้ชมอันนี้สิเป็นคลองใหญ่พี่น้องเอ้ยนี่ นี่อันนี้สิเป็นคลองใหญ่ นี่เพิ่นก็สิซื้อปลาไปปล่อยพี่น้อง มีฮอดปล่อยปลา นี่เพิ่นก็สิลูบคลองพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นผู้ใดบุญมีก็ดังวงวงวง ลูบทั้งสองข้างจักคงไผสิดังพี่น้อง อันนี้สิเป็นหนองน้ำพี่น้องอ้าวน้องกิกกี้เห็นยังอะนะ เอาน้องกิกกี้มานำมาไหว้พระธาตุโพน มื้อนี้วันเสาร์วันอาทิตย์พี่น้องเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กิ๊ก นี่ น้องกิกกี้เพิ่นกำลังสิเอาไปหยอดปลาใหญ่พี่น้องเอ้ย ความกว้างของหนองพี่น้องเอ้ย ปลาน่ะหลายหลายพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วเพิ่นสิมาทำบุญกันพี่น้อง
ตัวใหญ่มันไปผลเด้อมันสิมาแล้ว
ยื่นไปใส่
เด้เด้ เฮ็ดแต่ขี้มันไป
อยากเอาอันแยงมาตึก
โอ้โห นี่
ปลาดุกบ่น่ะ
ปลาดุกปลาดุก เออขึ้นมากินแบบว่าบ่ย่านคนเลย
บรรยากาศในวัดธาตุโพนพี่น้อง นี่เพิ่นก็สิถ่ายรูปเอา น้องเจ๊กกี้แม่น้องแกมบุ๋มจะเพิ่นจะไปยังนี่ไปยังเฮ้ย
อันนี้เก็บซี่ก็ดีของซันนี่พี่น้องเลยพระอาจารย์
MC FC สนี่น้องนาด
นี่น้องนา
เพิ่นเบิ่งคู่มือเพิ่นว่ายังได้เพิ่นน่ะเพิ่นจื้อเสียงสนี่ได้พี่น้องเอ้ย
เพิ่นว่าเพิ่นเป็น FC สันพระอาจารย์พี่น้องที่ว่าเพิ่นย่างไปย่างมา
แม่น
ได้เพิ่นแนมมาเบิ่งก็ขอบพระคุณเพิ่นหลายๆเนาะ
เพิ่นก็ฮู้อยู่ดอก
<laughs> แล้วก็หลวงตาเอ้ยแบบว่าอัน
แม่น
แบบว่าเพิ่นก็ขอบพระคุณเพิ่นหลายๆแหละเนาะ
แม่น
แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีอะไรเพิ่นฝาก ธูปมาเนาะธูปหอมมาสั่นมา แต่ว่าทูลพระธาตุที่ว่าพระต้องกระบางอยู่ตอนนี้เนาะ
บรรยากาศในงานพี่น้องเอ้ย แดดแดดจะบ่อยากเห็นหดคน
ขอไปกินน้ำ
<coughs> เฮามาตอนแดดๆพี่น้องเอ้ย นี่ นี่พี่น้อง อันนี้ก็ วัดสิกว้างนะพี่น้องเอ้ยวัดว่าอารามเพิ่นนี่กว้างใหญ่ไพศาลอะดี อันนี้สิเป็น ตอนนี้หากันพี่น้องน้องนัดก็จักไปทางใด แม่น้องแก้มบุ๋มก็จักไปทางใดพี่น้องเอ้ยต่างคนต่างบ่เห็นกันบัด คนมันหลายแยกย้ายแป๊บเดียวก็บ่เห็นนะ วัดมันบักใหญ่พี่น้อง มันก็สิย่างหาเพิ่น ย่างหาน้องนัดกันพี่น้องเอ้ย นี่อันนี้เพิ่นสิไหว้สิบะ สิแก้บะหรือว่าสิไหว้ต่อเพิ่นก็แถวนี้แหละพี่น้องเอ้ยนี่
นางบ่เป็นหยังบ้างพี่หลงนาง
แบบส่วนมากก็สิมากับครอบครัวไผมันพี่น้องเอ้ย ครอบครัวไผครอบครัวมันหรือว่า แล้วแต่เนาะ เลาะหากันพี่น้องเอ้ย เฮาสิออกไปเลาะหาเพิ่นทางนอกก่อน เทื่อว่าเพิ่นย่างไปกินน้ำกินในเนาะ เทื่อเพิ่นหิวน้ำ แดด แดดพี่น้องเอ้ย แดดแฮง วันนี้หลังจากเฮาได้แบบว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากธูปฝากเทียนฝากธูปมาเนาะ เฮาก็เลยพออยู่วัดบ้านเฮานะ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ใช้ธูปพี่น้องเอ้ย เฮาก็เลยมาถวายบ่อนเพิ่นสิใช้ธูปใช้เทียนแต่ละมื้อเนาะ ส่ำเพิ่นสิได้บุญพี่น้องเอ้ย โอ้ย เพิ่นได้บุญกุศลหลายๆ เด้อ อันนี้สิออกมาโซนทางนอกพี่น้อง แบบว่า โซนทางนอกเพิ่นก็หาแบบว่า หาซื้อน้ำซื้อในกินเนาะ สิเป็นโซนทางนี้พี่น้อง บ่อนเพิ่นซื้อน้ำซื้อใน เพิ่นสิขายคนละหม่องได้พี่น้อง เพิ่นบ่ได้ให้เขาไปขายในวัดได้ แม่กับลูกเนี่ยพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
แล้วแต่
กูสิเอา
พี่น้องนี่แหละ บ่อนข้างนอกกะเขาเจ้าขายกะสิเป็นขายเสื้อผ้านำ ขายน้ำอยู่น้ำกิน ขายของกินนำพี่น้องเอ้ย ไผเมื่อยย่างอยู่ในวัดก็เอามากินอยู่ด้านนอกนี่แหละ นี่ เต็มเลย อันนี้เพิ่นก็เช่าวัดอยู่เนาะ คลิปนี้เฮาก็สิขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนีป่าหน่อยเด้อพี่น้อง พบกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย สบายดี โอ้ มันอยากมืด